เพื่อเพื่อการเสียมือมา
จัดเลย
เฮ้ยเฮ้ย คนงามที่ตามต้องจองน้องเจ้า ดังเงาก็คอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำดินให้ ดวงใจพี่นั้นโดนมีดที่ชื่อตากลมเจ้าคงเหมือนดังคมมีดสบตาเหมือนดังภาพในฝันเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแม่น้องเพื่อน
แม่วันเพ็ญสามร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ
บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด
ใครที่หนูไม่ได้อ่านนะคะแม่พิมพ์มาให้ม่ได้นะคะ
โอ นวลน้อ ง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาแม้วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อนพี่จอนั้นคนจรจะพลา หนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่
ขอบคุณดาวอีกหนึ่งร้อยดวงนะคะ
ขอมาอยู่ด้วย โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า
ขอน้ำกินแล้วกินไม่ทัน
อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาแม้วาสนาของพี่
แม่แววนะคะค่าข้าวต้มมัดหนึ่งพันค่ะ
คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อนที่จรคนจรจะพลา
ขอบคุณแม่แววนะคะ
หนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่ขอมาอยู่ด้วย ขอบคุณครับอ่าขออยู่ด้วยคนนะแต่ขอดื่มน้ำก่อน
ไปวันนี้น่ารักมากเลยวันที่ยี่สิบหกไม่ได้ชุมแสงใช่ค่ะยี่สิบหกไปนครสวรรค์
จัดไปอะไรแม่จ๋าลงฝั่งนั้นบอกจัดไป
ลูกก็ตกใจดิแม่
อะไรนะ ทำนี้หน่อยครับ อ่าน้องแดงน้องแดงเหล็กทอง อำนาจแห่งความคิดถึง อำนาจแห่งควา
แห่งความ
มคิดถึง
ความ เอาของความมา
เอาแม่เขาบอกความ เขาลองตามไปแม่เขาบอก ฟังตึงให้คอยคะนึงรัน หา แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า ได้หลับไป ตาร้อนเฝ้ากังวล หัวใจเลื่อนล ขอบคุณครับ วันนี้ไม่ใส่เลสมากลัวโดนขโมย
แม่ไม่เหล่าแม่ยิ้มตาปิดเฉยๆ
ใจสารภาพ ใจสารภาพ ขาดเธอไม่ได
ไม่มีตำแห้น่งว่างจะเต็ม
หัวใจขอสารภา
<laughs> ขอไปอยู่ด้วยคนในฐานะซักรีดก็ได้ใช่ไหม
พโอ้โทรศัพท์ รักช้าก็ยังน้อยใจ
โอ้ได้เก้าพันห้าแล้วนะคะค่าข้าวต้มมัดนะคะใครจะมอบอีกแจ้งได้เลยนะคะแจ้งหน้าไลฟ์เลยนะคะ
โอเค ทางนี้ด้วย แต่ขอเพลงเร็วเพลงนึงก่อนรักคุณยิ่งกว่าใคร
ส่วนใครไม่เอ่ยนามนะคะส่งสลิปไปให้ปนกดูได้เลยนะคะโป่งมา
นะรักคุณยิ่งกว่าใครมาตั้งหลายตังค์เลยนะโอ้โห
ไปปาโป่งมาสามพัน <laughs> สามพันมามะ
ใช้คำว่าหลายตังค์ ขอบคุณครับ
นิชมนห้าร้อยค่ะ
ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่แม่โอ้โหแม่ให้เกียรติชุดแม่ใส่มาโอ้โหจะกับเจ้าสาว
<laughs> นิชมนห้าร้อยค่ะ เอฟ ซี ใหม่ค่ะนิชมน
หาเจ้าบ่าวอยู่วันนี้พี่ใหญ่บรรทายไม่มา
<laughs> แม่นันสามร้อยค่ะ
นะครับก่อนที่จะไปเพลงช้ากันนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานนะฮะเลยคลองถมและท่านหมวดสุทินนะครับและก็คุณนายบุษบา ที่หางานวันนี้นะครับผมขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณแม่นันด้วยนะจ๊ะแม่นันพรพักนะคะ
เพลงช้าวันนี้ขอเสนอบทเพลงไอ้หนุ่มรถไถครับ
ว้าวอดค่ะคนแบกรัก <laughs> ลายเฝ้าคนแบกรักอยู่ <laughs> ลายอดจ้ะ มีท้าทายด้วย ก่อนเมื่อวานไลฟ์วัน
เอาดนตรีขึ้นหน่อยจ้ะ
เข้าไปมันเอารูปมาลงย้อนหลัง อันนี้นะ
ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง
เมื่อวาน เมื่อวานใส่
อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้า
มันไม่ใช่ของเมื่อวานเมื่อวานไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้ค่ะ
พี่ดำทำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ
ใช่ ใช่
ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเฟื่องฟุ้ง
อ๋อไม่ส่งไม่ได้เข้า
วันเจ้าเพลินสายตา ลง กลิ่นน้ำปรุง
ไม่ได้เข้าเมื่อวานไม่ได้เข้า
เสน่ห์รถรุ่งเลิศลอย ให้ไร จนผ่านหัก อีการ้องหา พี่ก็ชักเศร้า สร้อย ห้าปีกว่า ตั้งตารอ คอยหรือน้องลอยไปเป็นเมียน้อยในห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมกล้า นะ ป้าลุงทางบ้านก็ห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยาคาสูงขึ้นมาท่วมหัวพี่ เอง
อ่านแล้วค่ะแม่พรพักก็อ่านแล้วค่ะ
ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้ง นาน
ขอบคุณป้ากุ้งด้วยนะคะวันนี้ป้ากุ้งมอบมาให้ด้วยนะคะ
ป้า ลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนั่งคงตั้งนาน จนยากนาสูง ขึ้นมา หัวพี่ ขอบคุณครับ อ่า ขอบคุณมากครับ สั่งได้สั่งแล้วสั่งได้สั่งแล้ว
ได้หนึ่งหมื่นสามร้อยแล้วนะคะ
ว่าจมว่าเหตุแนวดอก ทำไมโยกผิดจังหวะ โยกผิดจังหวะเนี่ย
เอา
เสียใจ
เอา
อย่าไหม แผลที่หัวใจ แผลหัวใจ ถ้าจะให้ตายเสียยังดีกว่า มาทรมาน เมื่อไม่ต้องการก็ควรจะพา เจ็บหัวใจ เจ็บกายเสียยังดีกว่า
หมดแล้วไม่มีเหลือแล้ว
อยู่ไปฉันคงจะลา
เข้ากล้องแล้วไม่มีเหลือแล้ว
ถ้าเกิดรัก ยุพิน
น้ำปลาพี่น้องมอบให้อีกเพลงมันพอนะคะหนึ่งพันบาทค่ะขอบคุณพี่น้อมนะคะ
ขอโทษคิดถึง เหมือนน้ำความอุ่นใน
น้ำใครพ่อ อ๋อน้ำที่เหลือ
ไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ
แม่บุญทุ่มค่ะ
จึงเอาใคร
นอมมี่นอมมี่นะคะ
รอ
บางคนนะหนูก็เรียกชื่อเล่นนะคะแต่แม่บางคนในไลฟ์ไม่รู้จักนะคะว่าเป็นใครนะคะอย่างแม่นานนะหนูเรียกชื่อเล่นแต่คนบอกว่าชื่อแม่พรพักหนูยังไม่ได้เรียกเรียกไปแล้วนะคะ
จึงพอจึงเคย ขอบคุณครับ เดี๋ยวเพลงสุดท้ายเลยนะฮะ เพลงสุดท้ายนะครับเพราะเพลงตรงดีรออยู่แล้วนะฮะตอนนี้พี่สาวสุดสวยของผมนะกับเพลงแดดลมใต้ปีกครับ
อดนะคะค่าข้าวต้มมัดวันนี้อดนะคะ
ได้นะฮะ ถ้าทำจะร้องเพลงครับ
หนูจะรวมยอดไปพรุ่งนี้นะคะทุกคนเพราะวันนี้เวลาหมดนะคะได้เท่าไหร่นะแม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยนะคะหนูจะเอายอดวันนี้ไปเป็นพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ไปเจอกันประจวบนะคะค่าข้าวต้มมัดนะคะ
เธอยังตัวเล็ก ฉันเริ่มที่จะหัดบิน
ขอบคุณทุกคนนะคะ
และคงมีเพียงแค่ปีกน้อยๆฟื้นสู้ลม
เมย์ไม่หยุดไม่หย่อนดีงามมากค่ะตัวอย่างที่ดีค่ะ ขอแฟดหน่อยค่ะขอแฟดหน่อยค่ะ
หลายครั้งที่บินขึ้นไป หล่นลงมาหัวใจมองไม่แต่ฉันนั้นรู้ว่าเธอเฝ้าดู อาจบินไม่สูงลิบไกลมากมายเท่าใด หัวใจบางคราวอาจเคยหวั่นไหว แต่เพราะมีลม
ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ
ที่พัดอยู่ใต้ปีกฉันส่งให้ลอยสูงขึ้นทุกวันฉันจึง
เพลงสุดท้ายนะคะ
มุ่งมั่น จะโบยบิน
พี่ปาวลีมารอแล้วนะคะ
มองกลับไปในวันวานผ่านมาเรื่องราวมากมายบางสิ่งความทุกข์กลายเป็นดังภู ไม่ว่าจะบินไปไหน หัวใจก็ยังรับรู้
ของหนูเมื่อกี้ร้อยหนึ่งใช่ไหม
เธอนั้นเป็นแรงลมและเป็นแรงใจ และมาวันนี้ ฉันเองพร้อมที่จะบิน เพราะเธอยังคงเชื่อใจในฉัน ด้วยแรงลม ด้วยรักที่มาจากใจจะอยากเห็นฉันก็จะไป สูงเท่าไรก็จะบินให้ถึง ขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับทะเลดาวในวันนี้สวยงามมาก
ทะเลดาวมีทุกวันที่น้องร้องเพลงนี้เลยนะคะ ทุกคนไปดูคลิปของ
ที
บ้านนี้มี่ไรอันนะคะ
พัดอยู่ใต้ปีกฉัน
ในช่อง YouTube นะคะจะเห็นนะคะ
ส่งให้ลอยสูงขึ้นทุกวัน มองกลับไปในวันวานผ่านมาเรื่องราวมากมายความสุขความทุกข์รักเป็นดังครู ไม่ว่าจะบินไปไหน หัวใจก็ยังรับรู้ เธอนั้นเป็นแรงลมและเป็นแรงใจ และมาวันนี้ฉันเองพร้อมที่จะบิน เพราะเธอยังคงเชื่อใจในฉัน ด้วยแรงลม ด้วยรักที่มาจากใจจะอยากเห็นฉันก็จะไป สูงเท่าไรก็จะบิน ให้ถึง สูงเท่าไรฉันจะบินให้ ถึง ขอบคุณครับขอบคุณทะเลดาวด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
เดี๋ยวพี่สาวผมรออยู่แล้วนะ
เดี๋ยวหนูจะนั่งไลฟ์สักพักหนึ่งนะคะดูน้องเปาวลีแม่ไป
วันนี้ผมได้อั้นกันบินนะครับในรังแล้ว
มานกไปได้แล้วค่ะ
อย่าเพิ่งไปไหนนะครับพี่เปาวลีโอ้โหมา ผมว่าเอ้ยทำไมไมค์กลับมาที่โอเคครับกลับมาแล้วนะฮะครับผมฝากถึงทุกคนนะครับสักครู่นะครับแม่ครับ
เดี๋ยวหนูจะไลฟ์ให้ดูน้องเปาวลีแป๊บหนึ่ง
อ่าพี่เปาวลีรออยู่แล้วนะครับอย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนนะฮะเออพี่เปาก่อนนะครับวันนี้ผมหมดเวลาแล้วนะครับ
ไปเลยค่ะเขาไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ปรบมือดังๆนะครับให้กับน้องไรอันกาจบัณฑิตนะครับนี่อยู่ในใจทุกน้องนะครับขอบคุณมากครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะว่าจะมีศิลปินอีกหนึ่งเบอร์นะครับ
คุณไม่ไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หนูจะไลฟ์ให้ดูน้องเปาแป๊บหนึ่งนะคะ ได้ได้ไปเลย
ก็อดใจรอกันเพราะว่าตอนนี้มาถึงแล้ว
ถ้าเขาให้เข้านะ
ให้ถ่ายรูปนะครับให้กับแฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านคุณแม่
ไปเถอะถ้าเขาให้เข้านะบ๊ายบายค่ะ
ทุกท่านนะเก็บไปเป็นที่ระลึกนะครับขอบคุณสำหรับอะไรน้ำใจนะครับเป็นกำลังใจให้กันทุกสถานที่ใกล้ๆเท่าไหร่ก็ไปเป็นกำลังใจให้กับน้องไรอันกาจบัณฑิตนะครับในช่วงนี้นะครับเราไม่ให้เสียเวลานะเรามาพบกับจ๋าว่าไงจ๊ะ
หนูไม่ไปนะคะ
อ๋อ เรามาพบกับศิลปินจากบริษัทแกรมมี่โกลด์อีกหนึ่งท่านครับเป็นศิลปินสาวสวยวัยน่ารักนะครับ
น้องต้องรีบไปนะคะเพราะว่าพี่เปาจะขึ้นนะคะน้องต้องรีบลง
แสดงภาพยนตร์ดังหลายเรื่องและก็มีผลงานเพลงชุดใหม่ล่าสุดอีกหลายผล